สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิจมิทสาวุทันตัง อีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชชิตสัพพลัตติง โคลัมปนาลวกมัคคมทัตถ ยักขา ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุธาลุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะ ขัดขมะ ติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทัง คุลิมาลวันตัง อิทธี พิสังคตมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะ กัตถมุทลังอิวะคัพพินียา จินจายะ ทุตถวะจนัง ชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะ ภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระ ภุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะ สุทัตถหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยจา โยวาจโนทินทิเนสรเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโต โพธิยามูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโยโหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัมพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปาสุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเป คะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัพพวา สัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นินยา นิกัง ธัมมวลังปฏิจเต สัมเพปิทุกขสะกะลนตุสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุ สัทธัมโม สัมเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปานุสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลัง ปเวชชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีโหนตุ นิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน